สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไป เสนอขายนะครับรีวิวสวนทุเรียนนะครับ เป็นสวนทุเรียนขนาดย่อมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ จะเป็น อยู่ใกล้ๆกับเขต อำเภอมะขามนะครับ อยู่ในเขตตำบลปัทวีนะครับท่านผู้ชม อยู่อำเภอมะขามนะครับ ที่แปลงนี้นะครับสวนทุเรียนแปลงนี้จะเป็นสวนทุเรียนที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ทางราชการ นะครับ แล้วก็ ติดลำคลองนะครับ การทำสวนทุเรียนต้องการใช้น้ำเยอะนะครับสำหรับที่แปลงนี้ อยู่ติดลำคลองนะครับสองฝั่ง ไม่มีขาดแน่นอนนะครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้ตัวเมืองนะครับ อยู่ใกล้อำเภอมะขามนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ เส้นทางการคมนาคมไป ใช้ เป็นลาดยางนะครับ จากอำเภอเมืองไปอำเภอมะขามนะครับ แล้วก็ เลี้ยว ขวาเข้ามาทางขลุงนะครับ เลี้ยวซ้ายทางเข้าบ่อเวนนะครับท่านผู้ชม วิ่งไปจนถึงหมู่หนึ่งบ้านหนองบอนนะครับ ทุ่งบอนนะครับท่านผู้ชม ที่แปลงนี้จะเป็นข้อดีในเชิง ฮวงจุ้ยด้วยนะครับท่านผู้ชมข้างหน้าจะเป็นคลองนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็น ภูเขานะครับ เป็นวิวเขา ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม จะเป็นทุ่งเก่านะครับท่านผู้ชมปรับพื้นที่ ทั้งถมแล้วก็ยกสูงขึ้นมานะครับ ให้เหมาะในการที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ลักษณะดินตรงนี้จะเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับ แล้วก็ ดินเหนียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลักษณะของจะใกล้น้ำนิดนึงนะครับท่านผู้ชม จะเป็นแหล่งที่ มีน้ำ เยอะนะครับ ไม่ขาดน้ำแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้มีคลองส่งน้ำ2จุดนะครับสองคลองหน้าหลัง หน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับท่านผู้ชมมีที่กักกั้นน้ำเป็นเขื่อนนะครับ2จุดนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนจะเป็นต้นลักษณะที่ ทรงฉัตรนะครับ แล้วก็อาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ขาดการดูแลนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ทุเรียนเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชม ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ ก็จะเป็นต้นทุเรียนหลายร้อยต้นอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ข้างหลังข้างๆนะครับ ก็จะเป็น ต้นทุเรียนที่เพิ่งปลูกนะครับ วางระบบน้ำ ไว้เรียบร้อยนะครับ สำหรับที่แปลงนี้เสนอขายนะครับ อยู่ที่ 4.6 ล้าน นะครับท่านผู้ชม ที่7ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ติดต่อผ่านผมได้นะครับ 0981866653 นะครับแล้วก็ จะประสานไปให้ทางสท.กบนะครับที่อยู่ในพื้นที่ ได้ พาไปชมไปดูเจรจานะครับ ก็ไป ตรวจสอบนะครับก็ไปดูความพร้อมนะครับท่านผู้ชม ลักษณะการปลูกจะชักล่องขึ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำซาลาเปาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็น ในแนวที่เห็นนะครับแล้วก็ปลูกในระยะที่ไม่สูงมากนะครับท่านผู้ชม ก็ ด้านข้างก็จะเป็นเริ่มปลูกใหม่นะครับมีบ้านอยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชม มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับบ้านพักอาศัยนะครับ ที่แปลงนี้ เหมาะนะครับเหมาะสมในการที่จะทำบ้านนะครับบ้านพักอาศัย แล้วก็ ทำบ้านสวนนะครับสบายๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดี นะครับ ทางเข้าจะติดขัดนิดนึงนะครับประมาณสัก500 เมตรนะครับจะเป็นทางลูกรังเข้านะครับแต่ก็ ไม่ติดขัดอะไรนะครับเป็นข้างถนนริมคลองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นถนนลาดยางจนถึงพื้นที่เลยนะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ